สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับเราสองคนค่ะ ดิฉันณดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันปราศัยแตงเที่ยงค่ะ
นี่คือวันจันทร์ต้นสัปดาห์แล้วก็หลายๆ คนน่าจะเดินทางกลับมาทำงานในกรุงเทพมหานครรวมถึงในพื้นที่ต่างๆ กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ในช่วงวันหยุดยาวนั้นหลายคนน่าจะเดินทางออกไปท่องเที่ยวรวมถึงผ่านกิจกรรมดีๆ ที่เป็นการเทิดพระเกียรติให้กับพ่อหลวงของเรากับ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อค่ะ แต่ว่าเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในต้นสัปดาห์แบบนี้ ยังคงมีให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะสี่เรื่องราววันนี้ในช่วงของ MOST UPDATE ค่ะ เรื่องแรกทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ได้ลงนามความร่วมมือนะคะ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ หวังที่จะมุ่งพัฒนาบุคลากรแล้วก็งานวิจัยค่ะ รวมถึงนะคะจะนำคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับเรื่องราวของการรีไซเคิลขยะ รวมถึงน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว หวังที่จะเป็นการสร้างสุขภาวะให้กับเคหะชุมชนในเขตบึงกุ่มค่ะ
และอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ทางสวทนค่ะ หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ร่วมกับสภาอุตสาหกรรม แล้วก็หอการค้าจังหวัดลำปางค่ะ มีการจัดกิจกรรมเพื่อยกระดับผู้ประกอบการด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อมุ่งหวังที่จะนำมากำหนดทิศทางในการพัฒนาธุรกิจในเขตจังหวัดลำปางค่ะ รวมไปถึงเราจะมาส่งท้ายช่วงนี้กันด้วยเรื่องราวของเจ้าโพโมสามเจ็ดค่ะ เห็นชื่อน่ารักแบบนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์สวมใส่หรือว่า wearables ค่ะ สามารถวัดความดันได้เป็นอุปกรณ์ตัวแรกที่ผลิตขึ้นของประเทศไทยโดยคนไทยค่ะ สามารถสวมใส่ได้ตลอดเวลา แล้วก็วัดความดันได้ตลอดเวลาที่ผู้สวมใส่ต้องการเลยค่ะ
สี่เรื่องราวนี้ติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของความร่วมงานของสองหน่วยงานสำคัญอย่างสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่าสดร.ภายใต้การทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ได้ลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ โดยการลงนามความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้ หวังที่จะมุ่งพัฒนาบุคลากรและทรัพยากรทางการศึกษา เน้นงานวิจัยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกับดาราศาสตร์ค่ะ รองศาสตราจารย์บุญรักษาสุนทรธรรม ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเปิดเผยว่า ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ และมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มีความร่วมมือด้านวิชาการระหว่างกันมาโดยตลอด โดยการลงนามในครั้งนี้จะสร้างความร่วมมือของทั้งสองหน่วยงานให้เป็นรูปธรรมยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกับดาราศาสตร์และดาราศาสตร์ในแขนงที่เกี่ยวข้อง โดยทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ มุ่งหวังที่จะสร้างเครือข่ายพัฒนาดาราศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ในมหาวิทยาลัยให้เข้มแข็ง และเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ ทางด้านรองศาสตราจารย์ดรสมเกียรติสายธนู อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางกล่าวว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มีนโยบายและพันธกิจหลายด้าน หนึ่งในนั้นคือการส่งเสริม แสวงหาความรู้เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการ บนพื้นฐานภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทย และภูมิปัญญาสากล เสริมสร้างความเข้มแข็งของวิชาชีพครู รวมถึงบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพการลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือทางวิชาการระหว่างทั้งสองหน่วยงาน จะส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร ไม่เพียงแต่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเท่านั้น แต่หวังที่จะให้เกิดความเชื่อมโยงในหลายภาคส่วน รวมถึงในพื้นที่ใกล้เคียง ให้ได้รับประโยชน์จากความร่วมมือดังกล่าวนอกจากนี้ทางผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ และคณะผู้บริหารได้มีโอกาสเยี่ยมชมหน่วยวิจัยด้านบรรยากาศและดาราศาสตร์ ของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ที่ใช้ในการเรียนการสอนสาขาวิชาดาราศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีสื่อการเรียนรู้และอุปกรณ์ต่างๆ อาทิ โดมดูดาวติดตั้งกล้องโทรทัศน์ขนาด สิบสี่ นิ้ว กล้องโทรทัศน์ประเภทต่างๆ นิทรรศการผลงานวิจัย ห้องทำวิจัย ห้องห้องควบคุมการตรวจวัดสภาพบรรยากาศนั่นเองค่ะ
ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการพัฒนาบุคลากรทางด้านของการศึกษาให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยยังเป็นการร่วมมือกันสร้างเครือข่าย พัฒนาในส่วนของดาราศาสตร์ และก็วิทยาศาสตร์ให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นการเชื่อมโยงประโยชน์ในหลาย ๆ ภาคส่วนรวมไปถึงในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยล่ะค่ะติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่จังหวัดลำปางเช่นเดียวกันค่ะ ทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสวทนค่ะ ร่วมกับสภาอุตสาหกรรม และหอการค้าจังหวัดลำปาง จัดกิจกรรมเพื่อยกระดับผู้ประกอบการด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในเขตจังหวัดลำปางค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา สวทน ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โดยสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง และหอการค้าจังหวัดลำปาง จัดกิจกรรมการฝึกอบรมผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดลำปางเรื่อง การพัฒนาจังหวัดลำปางด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม หรือว่า มินิ พี เอ็ม พี ลำปาง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดลำปาง ให้เห็นถึงความสำคัญของการนำเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมไปใช้ เพื่อการพัฒนาและยกระดับธุรกิจ ตลอดจนสามารถวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาธุรกิจด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่อไป โดยหลักสูตรมินิ พี เอ็ม พี ลำปาง เป็นหลักสูตรที่ยึดหลักการผสมผสานกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประกอบด้วย การฟังบรรยายจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ การเรียนรู้ด้วยตนเอง การสัมมนา และการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น การฝึกวิเคราะห์ และสังเคราะห์นโยบาย และแผนการศึกษาดูงานนอกสถานที่นอกจากนี้ยังมีผู้ประกอบการอีกจำนวน ห้า ราย ที่มีแผนการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาพื้นที่ด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมดีเด่น ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมกิจกรรมการให้คำปรึกษาในเชิงลึก เพื่อนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมไปใช้ในธุรกิจ และก่อให้เกิดการลงทุนด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมในภาคเอกชนต่อไปค่ะ
เรียกได้ว่าหลักสูตร พี เอ็ม พี หรือว่าหลักสูตร มินิ พี เอ็ม พี ลำปางจะเป็นการผสมผสานกันในหลายๆองค์ความรู้ที่จะทำให้เห็นถึงความสำคัญของการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนำไปใช้เพื่อการพัฒนาแล้วก็เป็นการยกระดับธุรกิจตลอดจนสามารถที่จะนำไปวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อที่จะนำมากำหนดทิศทางและการพัฒนาธุรกิจด้วยเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่อไปและยังทำให้เกิดการลงทุนในภาคเอกชนในอนาคตข้างหน้าอีกด้วยแหละค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวให้คุณผู้ชมติดตามนะคะจากการที่จะนำเสนอเรื่องของการรีไซเคิลขยะรวมถึงการนำน้ำมันพืชที่ใช้แล้วนำมาทำให้เกิดประโยชน์นั้นจะเป็นอย่างไรติดตามได้กับโครงการนำร่องชุมชนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือ Eco Village ของโครงการเคหะแห่งชาติค่ะโดยผลงานครั้งนี้นะคะเป็นของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยการสนับสนุนสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือว่าสสสค่ะซึ่งโครงการนำร่องในครั้งนี้นะคะได้ไปทำอยู่ในพื้นที่ชุมชนแออัดขนาดใหญ่ที่มีผู้อาศัยไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คนติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้ค่ะคุณชัยวัฒน์ฤทธิชัยประธานกรรมการนิติบุคคลบ้านเอื้ออาทรสองและประธานชมรมน้ำมันพืชใช้แล้วได้ย้อนที่มาของโครงการนำร่องชุมชนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือ Eco Village ว่า เป็นโครงการของการเคหะแห่งชาติได้ร่วมกับสสสและกรรมการชุมชนที่เข้ามาดูแลจัดระเบียบชุมชนให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีสุขภาวะที่ดีในชุมชนโดยการดำเนินการนั้นจะเน้นปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในสามกลุ่มแบ่งออกเป็นสิบสองฐานการเรียนรู้ประกอบด้วยกลุ่มแรกเป็นกลุ่มของการจัดการขยะมูลฝอยได้แก่ ฐานการเรียนรู้ กองทุนขยะรีไซเคิล ตลาดนัดมือสองช็อปศูนย์สตางค์ เครื่องสับย่อยกิ่งไม้ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ และฐานการงานอาชีพ โดยมีฐานน้องใหม่อันดับ สิบสอง ซึ่งประดิษฐ์สินค้าจากวัสดุรีไซเคิล รวมทั้งวัสดุใหม่ ในกลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มการจัดการน้ำเสียได้แก่ ฐานเรียนรู้เครื่องคัดแยกและอบแห้งกากไขมันด้วยพลังแสงอาทิตย์ น้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักจุลินทรีย์ ระบบบำบัดน้ำเสีย โดยใช้สาหร่ายที่อาศัยพลังแสงอาทิตย์ และในกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มพลังงานทดแทนได้แก่ ฐานเรียนรู้เครื่องจ่ายกระแสไฟฟ้าส่องสว่างในอาคาร และเส้นทางสัญจรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์และกังหันลม เครื่องผลิตน้ำร้อนด้วยพลังแสงอาทิตย์ และการจัดการน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว ในขณะที่คุณสุธาทิพย์ราชวงศ์ที่ปรึกษากรรมการนิติบุคคลบ้านเอื้ออาทรสองได้กล่าวเสริมว่า ในส่วนของขยะซึ่งถือเป็นปัญหาใหญ่ของชุมชนนั้น แต่ที่นี่กลับไม่มีปัญหา เพราะเราได้รับซื้อขยะจากสมาชิกในชุมชน ทั้งแลกเป็นเงินสดหรือสินค้าผ่านช็อปศูนย์สตางค์จากนั้นนำมาคัดแยก หากเป็นขยะที่สามารถย่อยสลายได้ ก็จะนำไปทำเป็นปุ๋ยหมัก เพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ต่อไป ส่วนขยะที่เป็นพิษ ทางกรุงเทพมหานครจะมาเก็บในทุกวัน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ที่มุ่งดูแลสุขภาวะของคนในชุมชน โดยการสนับสนุนของสสส เป็นอุปกรณ์กีฬาและเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง เพื่อให้พี่น้องในชุมชนได้มีสุขภาวะที่ดีในช่วงวัยนั่นเองค่ะ
น่าชื่นชมนะคะสำหรับชาวบ้านในชุมชนเคหะบึงกลุ่มค่ะ มีการจัดการขยะได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ในช่วงวันสองวันที่แล้วเรามีการได้นำเสนอสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับการจัดการขยะในชุมชนค่ะ ซึ่งก็พบว่าขยะเนี่ยมีการถูกนำกลับมาใช้ใหม่น้อยมากทำให้เกิดขยะล้นนะคะในบริเวณพื้นที่จัดเก็บขยะ แล้วก็ยังมีขยะที่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรอีกเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าสำหรับชุมชนนี้นะคะไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะว่ามีการนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้แทบจะทั้งหมด มีการกำจัดน้ำเสีย มีการกำจัดขยะที่เป็นพิษอย่างถูกวิธีทำให้สุขภาวะของชุมชนนี้นี่ดีมากๆเลย ถ้ามีการขยายผลแล้วก็ทำแบบนี้ได้ทั่วทั้งประเทศไทยของเรา แน่นอนค่ะว่าสุขภาวะของประเทศไทยของเรานั้นดีอย่างมากขึ้น แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพที่ดีของประชาชนชาวไทยด้วยค่ะ ติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวส่งท้ายค่ะ เป็นสกู๊ปพิเศษที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์สวมใส่เพื่อวัดความดัน เป็นตัวแรกของเมืองไทยเลยค่ะ ปกติเวลาที่เราวัดความดันเนี่ยอาจจะต้องเป็นเครื่องวัดตามโรงพยาบาล หรือว่าเป็นเครื่องเล็กหน่อยตามบ้านต่างๆ แต่ว่าสำหรับเจ้าเครื่องนี้ค่ะ โพโม สามสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งผลิตขึ้นโดยโพโมเฮาส์นะคะ สามารถสวมใส่ได้เลยตลอดทั้งวัน แล้วก็วัดความดันได้ตลอดเวลาที่ผู้ที่สวมใส่ต้องการเลยละค่ะ สามารถเก็บเป็นสถิติได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็เอามาใช้วิเคราะห์การใช้ชีวิตประจำวันของผู้ที่สวมใส่ได้ และก็ในอนาคตค่ะ ก็มี plan ว่าจะประสานไปที่โรงพยาบาลหลาย ๆ แห่ง ส่งข้อมูลได้ถึงมือของคุณหมอเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ที่สวมใส่ ถ้าเกิดว่าเป็นโรคประจำตัวต่าง ๆ นี่ยิ่งดีเลยนะคะ ส่งข้อมูลได้ถึงมือคุณหมอได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ส่วนรายละเอียดของเจ้าโพโม สามสิบเจ็ด นี้จะเป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนติดตามได้จากสกู๊ปพิเศษวันนี้ค่ะ
ปัจจุบันคนไทยเราใส่ใจเรื่องของการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น ยิ่งเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้าพัฒนาอุปกรณ์สวมใส่ขณะออกกำลังกาย เพื่อตรวจวัดคลื่นหัวใจ วัดการก้าวเดินในแต่ละวัน ยิ่งส่งให้ตลาดนี้มีการขยายตัวเป็นอย่างมาก ขณะที่ความดันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยด้านสุขภาพที่ไม่ควรมองข้าม โดยปัจจุบันพบว่าบุคคลทั่วไปประสบปัญหาในเรื่องของความดันเพิ่มมากขึ้น จากข้อมูลของทางสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขพบว่าคนที่เป็นโรคความดันโลหิตมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง พบว่าคนที่เป็นโรคความดันโลหิตมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา โดยพบว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ราย เป็น หนึ่งล้านเก้าพันสามร้อยแปดสิบห้า ราย นับเป็นอัตราการเพิ่มขึ้นถึง ห้า เท่า ซึ่งยังไม่ได้รวมนับส่วนใหญ่ที่ไม่ทราบว่าตนเองเป็นโรคความดันโลหิต เนื่องจากเป็นโรคที่ไม่เคยปรากฏอาการอย่างชัดเจน หากไม่ได้ตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ รู้ตัวอีกทีก็มีอาการรุนแรงขึ้นถึงขั้นกับหลอดเลือดในสมองตีบ นับเป็นช่องทางว่างทางการตลาดในการเปิดตัวพบโม สามสิบเจ็ด อุปกรณ์สวมใส่ที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบตนเองได้ตลอดเวลาว่ามีระดับความดันเท่าไหร่ ทั้งยังสามารถเก็บเป็นสถิติข้อมูลของตนเองไว้เมื่อตอนพบแพทย์ได้ โดยทางคณะกรรมการผู้จัดการบริษัทโพโมเฮาส์จำกัด กล่าวว่าโพโม สามสิบเจ็ด นี้เป็น wristband วัดความดันตัวแรกของเมืองไทย ที่ออกแบบมาเพื่อคนรักสุขภาพ ที่มีฟังก์ชันเด่นคือการวัดความดันโลหิตตลอดจนวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดคุณภาพการนอน เมื่อใส่ไว้ตลอดการนอนจะบอกว่าตื่นกี่ครั้ง สามารถนับแคลอรี่ นับก้าวเดิน เพื่อให้สามารถเพิ่มหรือลดการเคลื่อนไหวของร่างกายได้อย่างเหมาะสม หรือแม้กระทั่งการวัดสถานะทางอารมณ์ เพื่อให้มีจิตใจที่แจ่มใส มีผลต่อชีวิตที่ยืนยาว เรียกได้ว่าทำได้ทุกอย่างที่อุปกรณ์ wearable ยี่ห้ออื่นทำได้ แต่ขณะเดียวกันยี่ห้ออื่นไม่มีการตรวจวัดความดันโลหิตเหมือนของโพโม สามสิบเจ็ดอีกทั้งยังมีราคาถูกกว่าแบรนด์อื่นๆอย่างมาก ตลอดวันในการสวมใส่โพโม สามสิบเจ็ด จะบอกถึงแนวทางให้รู้ว่าต้องระวังตัวอย่างไร ไม่จำเป็นต้องเป็นคนออกกำลังกายเท่านั้น แต่ยังเหมาะสมสำหรับคนที่รักสุขภาพ ทั้งซื้อเสื้อใส่เอง หรือซื้อให้พ่อแม่ใส่ เป็นการป้องกันล่วงหน้าโดยให้รู้ถึงแนวโน้ม และทิศทางของความดันของผู้สวมใส่ว่าไปทางไหน ซึ่งเป็นจุดขายและจุดเด่นที่สุดของสินค้าตัวนี้ อีกทั้งยังสามารถใช้งานได้เหมือน wearable แบรนด์อื่น ๆ ที่ทำได้ โดยเริ่มจากพื้นฐานการนับก้าว การวัดคุณภาพการนอนหลับ การดูการเผาผลาญแคลอรี่ และอัตราการเต้นของหัวใจ โดยลักษณะการทำงานจะเริ่มจากการโหลดแอปพลิเคชันใส่ในโทรศัพท์มือถือ เชื่อมต่อตัวกับ โพโม สามสิบเจ็ด และสวมใส่เหนือกระดูกข้อมือประมาณ สอง นิ้ว เพื่อประสิทธิภาพในการวัดความดันได้อย่างแม่นยำ หลังจากนั้นจะสามารถเปิดดูความดันโลหิตได้จากโทรศัพท์มือถือได้ตลอดเวลา หรือตั้งให้วัดได้อัตโนมัติทุกหนึ่งชั่วโมง หรือแม้แต่ให้คุณพ่อหรือคุณแม่ใส่ไว้ บุตรหลานก็สามารถดูข้อมูลผ่านมาได้ตลอดทั้งวัน โดยผ่านแอปพลิเคชัน สามสิบเจ็ด Batlet ในโทรศัพท์มือถือทั้งระบบ iOS และ Android สำหรับแนวทางการตลาดของ โพโม สามสิบเจ็ด จะเน้นเจาะแต่ละกลุ่ม segment จับกลุ่มคนที่เป็นไอดอลของกลุ่มนั้นๆ ทำความเข้าใจ และให้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ กลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มคนปั่นจักรยาน ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการประสานงานกับโรงพยาบาลหลายแห่ง เพื่อให้คนไข้นั้นได้ใส่โพโม สามสิบเจ็ด และสามารถที่จะนำผลความดันที่เกิดขึ้นนั้น ไปขึ้นที่โรงพยาบาล และเป็นการดูแลคนไข้รายนั้นเป็นประจำ
เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะคะที่มาเป็นตัวช่วยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้มนุษย์เราคนเราเนี่ยใส่ใจสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของความดันแล้วเนี่ยต้องใส่ใจสุขภาพกันให้ครบทุกด้านด้วยนะคะ อย่าลืมทานอาหารที่เป็นประโยชน์พักผ่อนได้เพียงพอ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ จะได้แข็งแรงนั่นเองค่ะ
นี่คือสี่เรื่องราวในช่วงของ MOST UPDATE ค่ะ พักกันสักครู่ช่วงหน้าจะมาติดตามเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพืชตัดแต่งทางพันธุกรรม รวมไปถึงเรื่องของโปรแกรมอัจฉริยะโปรแกรมนับไข่ไหมที่จะมีประโยชน์มากๆกับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงหม่อนไหม ติดตามได้ในช่วงหน้ากับ Most World พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ